สวัสดีค่ะเลขากิ่งเองค่ะ ทนกระแสคำเรียกร้องไม่ไหวถามกันเข้ามาเยอะเลยว่าไอ้กล่องอันนี้จากคลิปที่แล้วมันคือกล่องอะไร มันคือ Secret Box ค่ะ กล่องแห่งความลับ แต่วันนี้เลขากิ่งจะพามาแอบเปิดนะคะ อย่าบอกใครนะคะ เปิดเลยนะ มาสุ่มดูกันว่ามันคืออะไร นี่ค่ะ มันคือซิลิโคนที่คนไข้มาแก้ที่นี่ แล้วคุณหมอเก็บซิลิโคนตัวเก่าไว้ เดี๋ยวเปิดดูเลยนะคะ <laughs> ถุงขาดค่ะ น่าจะนาน ตั้งแต่ปี 59 ค่ะ มาแล้ว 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 เหมือนแบบกล่องสุ่มเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ซิลิโคน เห็นไหมคะ ซิลิโคนตัวนี้เดาว่าน่าจะเป็นซิลิโคนเกาหลี แบบลักษณะตัวไอไม่มีขา ปกติมันจะมีขาแบบขาจมูกใช่ไหมคะ ตัวนี้ไม่มี เป็นซิลิโคนสำเร็จรูปค่ะ แต่ แปลกใจตรงที่ว่า ซิลิโคนตัวนี้ไม่มีร่องรอยของการเหลาซิลิโคนเลย ก็อาจจะเดาได้ว่าที่คนไข้มาแก้เพราะว่าทรงมันไม่เข้ากับหน้า เพราะมันเป็นบล็อกมา หรือมันตึงเกินไปเกินที่เนื้อจมูกเราที่จะรับได้นะคะ ดังนั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมที่นี่คุณหมอจะต้องเหลาปรับแต่งซิลิโคนให้รับกับหน้าเราให้รับกับสรีระเราแบบเคสต่อเคสเลย เพื่อที่จะได้วัดแรงตึง เพื่อที่จะได้ให้มันแนบไปกับกระดูกจมูกนะคะ ให้รูปทรงมันเข้ากับหน้าเรามากที่สุด100เคส100แบบพันเคสพันแบบนะคะ บ๊ายบาย